แล้วก็มาสัมผัสคอกงัวอันเละเทะ <laughs> เละแฮงยามเช้า มื้อคืนก็ตก มื้อวานก็ตก ตกเกือบทุกมื้อ บางมื้อก็ตกยามกลางเว็น บางมื้อก็ตกยามกลางคืน แล้วแต่อารมณ์ เละอีหลียามเช้า ได้ย่างอยู่แต่ทางนอกนี่ล่ะ งัวก็บ่ได้ปล่อยดอก คิดว่า มันคือสิได้ปล่อยจั่งใดก็บ่รู้คือกัน แต่ยามเช้านี่ก็ แม่เพิ่นว่าสิเกี่ยวหญ้าให้มันก่อน พ่อมาเพิ่นว่าจักคือจั่งสิได้ปล่อย คันฝนบ่ตกอีก ส่ำใดนี่ <laughs> เบิ่ง จนว่าสิหาหม้องแห้งบ่ได้ ดีได๋ยังมีกระต๊อบน้อยน้อยอยู่ พอให้งัวได้ซนอยู่ จั่งสิบ่ได้อันนี้แรง บ่ได้เปื้อนแรง นั่น ตัวนั้นก็ปากเปื้อนละ หมาล่าปากเปื้อนแล้ว สงสัยเอาปากสุบหว่างหั้นบ่จักคือ เละคักเละแน่ จักแม่นตอนใดสิเซาตกฝนก็ดาย คันฝนเซาตกก็สิแห้งอีกล่ะเนาะ นั่น เบิ่ง แนมหาหยังน้ออีกหมอนทองเอ้ย <laughs> แนมจอบเบิ่งว่างัวตัวใดสิย่างเข้ามาหาอีกบ่ สิชนเขาติ เจ้าสิชนแต่งัวตัวอื่นตลอดเลย ลองย่างเบิ่งว่าสิเละฮอดหม้องใด นะ ทางนี้ก็ย่างไปบ่ได้แล้ว เพราะว่ามีแต่หม้องเละเละ ย่างไปบ่ได้เลยแถวนี้ แม่กำไลกะถืกแม่ว่าให้แต่เช้าเลยว่าหวงลูก เข้าใกล้ลูกเพิ่นบ่ได้เลย หวงแฮง มันเป็นนำหยังมื้อนี้ ส่วนตัวนั้นกะ <laughs> แนมหาแต่ของกินนะ บ่หวงฮอดลูกนี่นะ ฮู้จักความแฮง แลมโบ้ก็จักกินอันนมแล้วหรือบ่บุ เพราะว่าตั้งแต่เช้าๆ แนมมาบ่เห็นว่าสิกินนมแม่เลย มันเป็นจั่งใดมื้อนี้ นอนอยู่เบิดมื้อ คันบ่บ่ายก็บ่ย่างออกมาเล่น นอนอยู่แต่ในคอก ตัวนี้ก็นอนอยู่เบิดมื้อคือกัน ตัวนี้ก็ได้ สงสัยสิครึ้ม <laughs> ครึ้มอยู่เบิดมื้อคือกันบ่จักฟ้า นั่น บ่มีแดดเลยบ่จักคือมื้อนี้ นั่น ครึ้มแฮง ไปต่อ ไปหาหม่องน้ำไหล เบิ่งไปทั่วแล้วมื้อนี้ บ่ได้ย่างเลาะมาหลายมื้อแล้ว นั่งอยู่แต่เถียง สิไปทางใดล่ะดีล่ะ งัวก็ย่างดู๋ดู๋ อย่าไปหาเรื่องเขาเด้ ลางเทื่อก็ย่างไปหาแต่หม่องที่เขาหวง งัวตัวนี้นี่ บางเทื่อก็บ่ไปดอก แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด <laughs> ไปยึดหม่องเขาอีกล่ะ แต่ถ้าสิเป็นหม่องแม่ดอกคูณอยู่ ไปแย่งหม่องเขาล่ะ ก็สิย่างอ้อมคอกงัวอยู่บัดนี้ ย่างไปทางใดบ่ได้แล้ว เละ นะ ถ่ายเบิ่งแถวนี้เอา หม่องใดบ่เป็นตาไปก็บ่ไป น้ำก็หลายคัก ผักบุ้งอยู่แถวนั้นก็จนว่าได้กิน เกิดหลายแรง น้ำมาผักบุ้งก็เกิดดี คันน้ำบ่มีก็ได้ฝุ่นจากงัวนี่ล่ะ ใส่เอา บางเทื่องัวก็กิน บางเทื่อคนก็ได้กิน แล้วแต่คือกัน คันงัวไปเห็นก็เล็มกินเบิด <laughs> นะ โอ้ เล็มหญ้าแล้วสงสัยหิว แม่นบ่ ฮะ หิวบ่ เล็มหญ้ามื้อวาน พู้น ยามเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าเวียกของคนยังบ่ทันได้แล้ว ยังบ่ทันได้มีเวลาเอาหญ้ามาให้งัวกิน ก็ต้องเล็มไปก่อน หญ้าเกิดอยู่ทางในเพิ่นบ่ไปกินเดะล่ะ ถ้ากินแต่หญ้าที่คนเอามาให้ พากัน <laughs> นอนหมุนอยู่นำกันอยู่พู้น แรกๆ คือจั่งซนกันดี มื้อนี้เป็นหยังคือนอนนำกันได้บุ แม่นเบิดเลยนะ ซนกันดีดี คันเห็นหญ้า แย่งกันเลย เคยนอนนำกัน คันฮอดยามมีหญ้านี่ เซาเลยนะ เซาถืกกันเลยนะ เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นหญ้าหลายอยู่หม่องใดก็ไป แล้วคนสิข้ามไปจั่งใดล่ะบัดนี้ พู้น คลองน้ำ ไหลอยู่ตลอด แต่หั้งบ่เซาไหลจักเทื่อ มื้อคืนคิดว่าฝนบ่แฮงดอก น้ำขังแต่มื้อวานมื้อก่อนพู้นบ่จักคือ ข้ามเบิ่งว่าได้อยู่บ่ คันบ่ได้ก็คือลบ ได้อยู่แต่หั้นล่ม ล่มเบิดล่ะ หาเรื่องเปื้อนตลอด <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ ก็ย่างเล่นติ ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปเรื่อยๆ ย่างหาหม่องบ่เป็นตาล้ม นะ เบิ่ง ยืนอยู่นำกันดีดี อีกบ่โดนก็สิ <laughs> อีกบ่โดนก็สิชนกันล่ะ อีกบ่โดน ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดหยังนั่น หาเลียแต่ไม้ งัวเลียไม้ <laughs> เฝ้า เบิ่ง มีแต่ตัวเปื้อนๆ เจ้าของบ่เปื้อนก็เฮ็ดให้เจ้าของเปื้อนทีเดียว หม่องบ่เป็นตาเละก็เละ นะ สงสัย ยืนอยู่แต่หม่องเก่าบ่จักคือ ก็เลยล้มลงไป นั่น คือว่าเปื้อนแฮงแท้ ยืนบ่ไปไสเลย ท้องฟ้ายามนี้ก็เป็นตาย้านแฮง <laughs> เป็นตาตกแฮง แต่ก่อนสิตกก็ขอให้แล้วก่อนเด้อ จั่งตก บ่ฮู้ว่าพ่อกับแม่เพิ่นย่างเข้าไปได้จั่งใด แต่ละมื้อ เละแฮง แต่มันนอนได้จั่งใดอยู่มื้อนี้ งัวก็ได้ นะ นะ สิหลิโตนแต่ตอนย่างนี่แหล้ว ย่างก็ยาก ทนเอาเด้อจนกว่าสิฮอดยามหนาว ยามหนาวสิดีอยู่ดอก ก็สิแห้งแหน่อยู่ นอนแบบสบายสบายเลย ยืนจ่อยเบิดทุกโตยามเช้า พอฮอดยามสายสายไปก็สิฟื้นได้เลย เพราะว่าคนก็แรงหลาย พอสิเอาหญ้าให้งัวกินได้ นะ ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่ ยืนอยู่แต่หม้องเก่า สงสัยตื่นใหม่ใหม่ก็เลยบ่ค่อยชื่นปานใด ถ้าให้ชื่นก่อนจั่งออกมาเลาะบ่จัก นั่น เป็นระเบียบดีแรงยามเช้า แต่คันแม่นสวยกว่านี้ อาจสิเปลี่ยนก็ได้ คอกสิร้างก็ญ้อนงัว พู้น เซเบิดล่ะ บ่ออกมาย่างแม้แต่ตัวเดียว <laughs> โพดแรง เก็บแรงไว้ท่าเฮ็ดอิหยังบุนี่ ตอนใดสิลุกน้อ <laughs> นั่น บ่ลุกเลย งัวก็ดาย หญ้ามาแรงจั่งสิมี นั่น มื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้ล่ะ งัวแรงบ่มี ก็เลยบ่ได้แล่นใส่กัน บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่